รวมทั้งการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ด่านศุลกากรชน อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ
นิชอธิบดีกรมศุลกากร ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่ด้านหน้าต้น
ติสังฆังสรณังคัจฉามิสีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิ
สัพพพยวินาสายะปริตังครู
สังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง
ตลอดจนผู้บริหารระดับสูงของกรมศุลกากร ข้าราชการ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาร่วมพิธีในวันนี้ บริษัทมาซันจำกัดมหาชน ศูนย์สี่ แปดศูนย์ห้า แปดศูนย์หก แปดศูนย์เจ็ด และ
สร้างเรือตรวจการทางทะเล ขนาดความยาวไม่น้อยกว่า ห้าสิบ ฟุต ความเร็วไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า นอตจำนวนหนึ่งลำ เพื่อทดแทนเรือที่ปลดประจำการ
ที่มีหน้าที่ปกป้องชายแดนของไทยและภูมิภาคนี้ จึงได้เสริมสร้างกำลังทางเรือเพื่อสกัดกั้นภัยคุกคามทางทะเล เรือสุดอันตรายทั้งปวงขอบคุณครับ
บัดนี้ได้เวลาเป็นอุดมมงคลฤกษ์ที่จะประกอบพิธีปล่อยเรือตรวจการทางทะเลศุลกากร ห้าสองสี่ ลงน้ำแล้ว ดิฉัน
สำคัญที่ ครับซึ่งวันนี้นะครับก็ได้ให้เกียรติจากคุณนันทิการที่นะครับที่ปรึกษาด้านพัฒนาระบบควบคุมทางศุลกากรมาเป็นผู้สุภาพสตรีนะครับผู้ประกอบพิธีกล่าวอัญเชิญยิ่งทำธงเรือนะครับแล้วก็ประกอบพิธีปล่อยเรือน้ำในวันนี้ครับ ตอนนี้ก็โรยข้าวตอกดอกไม้นะครับหลังจากนั้นก็จะประพรมน้ำพระบนเรือศุลกากรห้าสองสี่ครับ เชือกปล่อยเรือศุลกากร ห้าสองสี่
ทำท่าก่อนนะครับท่านครับ
ลงน้ำขออนุญาตเรียนเชิญครับ
เออ
ไม่ทันเหมือนกัน นี่ได้โป๊ะพอดี ได้โป๊ะพอดี